ข่าวดีผู้เล่นระดับเบาและมือสมัครเล่นยังคงออกไปเที่ยว ข่าวร้ายฉันก็โดนเก็บเหมือนกัน ยังมีโพลาริสด้วย นี่ไม่ใช่ทหารแน่นอน ล้านกว่าๆรวยขนาดนี้ เดี๋ยวนะหนึ่งสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้านหนึ่งจุดสี่ร้อยล้าน แม่เจ้า มากดติดตามกัน ฉันจะช่วยให้คุณลุกขึ้นได้แน่นอน ผู้เล่นระดับสูง เตรียมรับของ สวัสดีตอนเย็นทุกท่าน ผมคือเซียววานจาก Mingxing E-sport สวัสดีตอนเย็นทุกท่าน ผมคือเซียวคีจาก Mingxing E-sport วันนี้เราจะมาเล่นภารกิจประเมินผลของ Mingxing E-sports ต้องฆ่าให้ครบ สิบสอง คนใน หนึ่ง เกม ถึงจะจบภารกิจได้ใช่ไหม ใช่ครับพี่ ดูว่าเราจะสร้างเด็กอัจฉริยะให้คุณได้ไหม โอเค งั้นลุยเลย เกมแรก ลงที่หอพักกินปืนบินก่อน วาวสัญญาณอารมณ์ย้อนกลับ รอบนี้มีของดี ได้เลย ล้มไปหนึ่ง ว้าว สุดยอด เร็วขนาดนี้ กินหอพักเสร็จลุยต่อที่ประธาน คุณตงฟาง ฟอสซิล ว้าว รอบนี้มีของดีจริงๆ ออกอีกแล้วสีแดง เปิดไปสองคอนเทนเนอร์ ได้สีแดงสองอัน มา อะ คีย์การ์ดระดับหนึ่ง ไม่ใช่ พวกคุณสู้กันฉันว่าง หาคีย์การ์ดระดับหนึ่งมาให้ฉันหน่อย ฉันมาแล้ว ว้าว สุ่มๆไปก็ออกคู่อีกแล้ว ห้า นาทีแรกของการเปิดเกม เก็บไปเจ็ด kill นี่ Mingxing E-sports กำลังจะทำลายสถิติ จบเกมเร็วที่สุดของฉันหรือไม่ พี่ครับ คุณจะบอกว่าจะไปที่สะพานจีนจากช่องรับของ แล้วเราจะไปเตะอี้หยวน แล้วก็มีความสุข อะ เร็วขนาดนี้เลยเหรอ พวกคุณทำอะไรอยู่ สู้ ว้าว สุดยอด เสียงเอสัชชามาแล้ว ปิดกระเป๋าคือพวกคุณฆ่าคน โอเค เคลียร์ป้อมล่างอาแปดนาที โอเค ไม่ใช่ฉันยังเก็บหัวอยู่เลย แปดนาที เคลียร์ป้อมอยู่ ไม่ได้ยิงนัดเดียว ได้เลือดมาเต็มๆ หยิบสายโยง บากกับกระเป๋าเป้ ได้เงิน สิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านทันที ถอนตัวแบบด่วน นี่ฉันกลายเป็นคนกินจุไปแล้ว แต่ก็ยังไม่ถึงเป้าหมายที่ต้องจบเกม นักรบสองคนของ Mingxing E-sport ยังคงทำงานให้ฉันฟรีๆ พาไปเก็บไข่ พร้อมทานอาหาร ไม่มีใครเลยเหรอ ฆ่าหนึ่งคน รู้สึกว่าปัญหามันใหญ่มาก ใครตีฉัน ถ้าไม่ใช่เพราะพวกเรามีดวง เราก็คงตายไปแล้ว จริงๆ มันจะไม่กลายเป็นจุดอ่อนเหรอ ไม่หรอกอย่าปากเสีย โท เอี่ยว โอ้โห ถังหลงชาง โดน ยิง เห็ดหลินจือ อะ ถังหลงชาง ท่านสองร้อยห้าสิบทำไม่ได้เหรอ แข็งแกร่งมาก ฉันจะช่วยเฝ้าให้ มือดำ แย่แล้ว ปากเสียนจริงๆ ฉันไม่ไหวแล้ว แข็งแกร่งมาก การช่วยชีวิตครั้งสุดท้าย วู้ ว้าว หล่อมาก ว้าว สุดยอด ว้าว ดูเป็นตะวันตกมาก เครื่องจักรไม่ตก ฆ่าสามคนได้หมด เคลียร์ป้อมแล้วใช่ไหม น่าจะใช่ ไม่กล้าเคลียร์แล้ว ข่าวดีเคลียร์ป้อมแล้ว ข่าวร้าย ฉันก็โดนเก็บเหมือนกัน มีน้ำมันจริงๆด้วย มีน้ำมันจริงๆด้วยที่ไหน ที่ไหน อา มีน้ำมันจริงๆด้วย ฉันขาดน้ำมันพอดี คลังชัยชนะ ใส่ของว่างเปล่า ตำแหน่งดี มา พี่อย่าเพิ่งทำอะไร เราไป เราจะไปเลย มา โต๊ะที่สองยังไม่ผ่าน ระวัง ปืนยาว โอ้ ผ่านแล้ว อืม ปากระเบิดควันอีก พุ่ง ว้าว ได้จริงๆด้วย ยังเติมอีก ว้าว เก็บคิวแรกได้ใน ยี่สิบ วินาทีแรกเลยเหรอ น่าสนใจ ว้าว สุดยอด แข็งแกร่งขนาดนี้ ของ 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 มา อะ อา ฉันมาช่วย อิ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 ปลุกขึ้นมาอีกแล้ว ฉันมาแล้ว ฉันมาแล้ว หาอีกสองคน โอ อาร์ เอ็ม อาร์ทาเวโค้ชชูยัง warm up อยู่ พวกคุณเปลี่ยนทีมอีกแล้ว ฉันเล่นมาถึงตอนนี้ยังไม่ได้กินยาเลย คุณเล่นมาถึงตอนนี้ ฉันยังไม่เห็นใครเลย ไม่ได้ รอบนี้โค้ชชูต้องลงสนามแล้ว โอ้โห ไม่ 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 อย่าล็อกฉัน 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 อะ เอ่อ เซียว ขี่ ตีฉัน พวกคุณ พวกคุณเข้าไปแล้ว เอ่อ ไปตามเส้น ไม่ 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 โว โว อา เอย เสี่ยวขี่ พุ่งทะลุควัน ล็อกผ่านควัน เสี่ยวขี่ จงใจ ตรวจสอบ ฮี อี เสียหนึ่งชีวิต เพิ่มขวัญกำลังใจ เอ้ย ฉันมาอันดับสองนะพี่ โอ น่าจะเหลือคนเดียว ฉันไม่กล้าไป เอ้ย สอง คน โอ้ เล็งอะไรอยู่ เหลืออีกคน เขาหนีไปไหนไม่ได้ โหดขนาดนี้ ว้าว โดนกวาดล้างอีกแล้ว ถ้าเขาอยู่ทีมเดียวกับแลนซี เขาจะวิ่งไปไหน เหมือนโจร ไปไหนก็ไป ตีไปหนึ่งลดไปหนึ่ง มีประสิทธิภาพมาก โอ ออกคีย์การ์ดแล้ว อืม คีย์การ์ดอะไร อะไร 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 ทีมล้านสี่โอ้โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม มาดู lucky draw ของคุณอีกครั้ง มาเอาของในโรงงานชั้นสองคีย์การ์ดอีกแล้ว เอ้ย ทำไมคนในอาคารควบคุมกลางถึงทำภารกิจฆ่าพวกมันให้หมด เอ้ย ต้องอยู่ข้างในแน่ ๆ ไม่ใช่ที่นี่เหรอ ขึ้นชั้นบน R M หาดทาวอยู่ที่ไหน เอ๋ยห้านาที เอ้ย ไม่ ยังไม่ได้ดึงสวิตช์เอ้ย สวิตช์ดึงสวิตช์ต่อไป สวิตช์ดึงสวิตช์ต่อไป เอ้ย ดึงสวิตช์ต่อไป พวกเขาคงดึงสวิตช์ไปแล้ว สายเกินไปแล้ว แย่แล้ว คุณ แย่แล้ว ใครดูเวลา แพ็กเป็นพี่น้องกันเหรอ ทุกคนฝากความหวังไว้ที่คุณ ทิ้งของ ทิ้งของ โชคดีที่ทิ้งทัน หนึ่งจุดแปดสาม ล้าน อีกครั้ง เกมที่ สี่ ลงที่ เออ ตอง ฉันจะเป็นสติงเกอร์ โอเค พูดจบแล้ว ไป ยังไม่มีอะไร ห้า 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 โอ้ น่ารำคาญ โอ้ ใช้ได้ ใช้ได้ เอ้ย ใครยังพูดอยู่ โอห้าห้า อาจจะเป็น Red Battle ฉันหลุดไปครึ่งหนึ่งแล้ว มือ ดำ อู้เก่ง เก่ง เก่ง ไม่ได้ ฉันต้องดูด้วย ศัตรูอยู่ที่ไหน เขาจะรอฉันไหม เขาจะรอไม่ไหว นี่ให้ฉันเล่นแบบโซโล่ได้เลยเหรอ คืนนี้กินอิ่มทั้งคืน เจอศัตรูแค่ครั้งเดียว แล้วก็โดนฆ่า กินอิ่มแล้ว ยิงเลย สิบเอ็ดจุดห้าสี่ ล้าน ถอนตัวแบบอ้วนๆ เกมที่ ห้า ล้อ สอง กลายเป็นปีศาจทันที ตามอาคารควบคุมกลาง ลาก่อน เอ้ย ไปหนึ่งไปหนึ่ง นี่มันอะไรอาเดินผ่านหน้าเราไป ในที่สุดฉันก็เห็นศัตรู นี่หกคนผ่านไปแล้ว ทอย อาเอ็มหาดทาวนี่ห้าคนผ่านไปแล้ว ฉันเห็นแค่คนเดียว ใช่ ห้าคนผ่านไปแล้ว ทอย อืม งั้นห้าคนผ่านไป บวกกับเราสามคน ก็ผ่านไปสามทีมแล้ว ผู้คนที่อยู่ในเหตุการณ์โปรดระวังสถานการณ์ ชอย ไม่มีใครอยู่ที่นี่แล้ว ไป ทำไมพวกเขาไม่ต่อสู้กันอานี่คือการกระโดดร่วมทีมที่น่าสนใจกว่าการเปิดหีบ ชอบรวมทีมใช่ไหม มาหาคุณ กำลังจะไปหาคุณ ฮ่าฮ่า เอ้ยลูนาคิม นี่ไม่ใช่การปีนบันไดแบบเสี่ยงเสี่ยง ไม่ใช่ นี่ดูไม่ค่อยให้เกียรติฉันเลยนะ นี่ทีมนี้มีแต่คนเทพเทพอะไรกัน ห้าคนผ่านอาคารควบคุมกลางไป เดินผ่านหน้าไป เร็วๆ ฉันหาปืน ฉันหาปืน ปืนดีๆ ปืนดีๆ อยู่ข้างหลังคุณ เชื่อมั่นในความเป็นมืออาชีพของฉัน ทำอะไร อาเอ้ย ฉันล้มแล้ว เอ้ย ฆ่าได้ดี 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 ดี ฆ่าได้หนึ่งคน โหดขนาดนี้ Mingxing E-sports แข็งแกร่งเกินไปแล้ว ห้า นาทีเคลียร์ศูนย์กลางเสร็จแล้ว ทอง ทอง อะฆ่าอีกแล้ว รู้สึกว่าคนในยานอวกาศไม่พอให้เขาสองคนฆ่า ในขณะนี้ หมาป่าตะครุบเหมือนหมากำลังจะตาย เจอใครก็พุ่งใส่ โดนกวาดล้างอีกแล้ว สุดยอด ไปฟันเขาเลยพี่ ฟันเขา เอ้ย ห้ามหนี ห้ามหนี ตลกจริงๆ เคลียร์ป้อมแล้ว เคลียร์ป้อมแล้ว แปด นาทีเคลียร์ป้อม เคลียร์ป้อมอีกแล้ว แปด นาทีเคลียร์ป้อม เริ่มสายต่อไป โอ เม็ดกาแฟเกรดพรีเมียมมาแล้ว ถุงนี้โคโรนา ถุงนี้มาลี เจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด ล้าน ถอนตัวแบบอ้วน รอบนี้ได้ลูกบอลใหญ่สองลูก รวมค่าได้ สิบสาม คน ทำภารกิจเกินเป้าหมาย จบภารกิจสมบูรณ์แบบ วันนี้ใน Mingxing E-sport ได้เงินรางวัลรวม สามสิบเจ็ด ล้าน เคลียร์ป้อมทุกเกม ขายแล้วกลับไป ถ้าชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ ดูต่อ